พาไปดูเรื่องราวของคุณยายวัย ห้าสิบหก ปีในตำบลโนนแดง อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งมีการไปตระเวนเก็บของเก่าเพื่อจะนำไปขายค่ะ แต่ว่าไปพบเข้ากับลูกระเบิดแล้วก็ลูกปืนแทนค่ะ คุณยายพรายตาวันนะคะ วัย ห้าสิบหก ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลโนนแดง อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา ก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ตนเองได้ออกไปตระเวนเก็บของเก่าขาย โดยก็ได้ไปเก็บของเก่าในบ่อขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนแดงค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านประมาณ ห้า กิโลเมตร โดยในระหว่างที่กำลังคุ้ยเขี่ยของเก่าจำพวกขวดน้ำแล้วก็เศษเหล็กอยู่นั้น ตนเองถึงกับต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเจอเข้ากับลูกระเบิดแล้วก็ลูกปืนค่ะ ตกใจมากนะคะ ก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรโนนแดงเข้ามาตรวจสอบเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นค่ะ หลังรับแจ้งทางเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรโนนแดง ได้เข้ามาตรวจสอบพบว่าเป็นลูกระเบิดปลอม แล้วก็ลูกกระสุนปืนปลอมค่ะ ไม่ได้มีอันตรายอะไร ซึ่งคาดว่าน่าจะมีคนซื้อลูกระเบิดปลอม แล้วก็กระสุนปืนปลอมมาเก็บเอาไว้ หลังจากนั้นอาจจะนำเอามาทิ้งนะคะ ซึ่งคุณยายพลายมีอาชีพเก็บของเก่าขาย มาเจอเข้าพอดีก็คิดว่าเป็นระเบิดจริงค่ะ ก็มีการแจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบแล้วนะคะ ก็สบายใจได้นะคะ เป็นระเบิดปลอมแล้วก็กระสุนปืนปลอมค่ะ